สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีกับเรา3คนนะฮะวันนี้เรามีข่าวสารเยอะแยะมากมายมาอัปเดตคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะ ชมกันสดๆ ผ่านหน้าจอช่อง 3 กด 33 ชมผ่านมือถือกดแอป 3plus ได้เลยค่ะ
เริ่มข่าวแรกกันเลยนะฮะเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาที่กรุงเทพมหานครหลายๆคนได้กลิ่นเหม็นไหม้นะฮะจนติดแฮชแท็กที่ขึ้นที่ 10X เลยนะฮะว่ากลิ่นไหม้นะครับพวกคุณได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นอยู่บ้างนิดหน่อย
ใช่ไหมครับหลับใช่ไหมฮะผมอยู่ในห้องแอร์เลยไม่ได้กลิ่นนะฮะเอาไม่เป็นไรตอนนี้กรุงเทพกทมของเรานะฮะออกมาชี้แจงแล้วครับ
ดิฉันหลับค่ะ
เมื่อคืนนี้นะฮะค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูงขึ้นมากนะครับมากกว่า 47 เขตในกรุงเทพมหานครนะฮะที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในระดับสีแดงซึ่งจะมีผลกระทบต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจครับทำให้โซเชียลนะฮะต่างถกเถียงถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นจนติดเทรนด์แฮชแท็กนะครับกลิ่นไหม้พุ่งติดเทรนด์อย่างรวดเร็วเพราะมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับได้กลิ่นเหม็นไหม้คล้ายกลิ่นกำมะถันครับล่าสุดทางกรุงเทพมหานครออกมาชี้แจงถึงสาเหตุของค่าฝุ่น PM 2.5 ที่กลับมาพุ่งสูงขึ้นในกทมดังนี้ครับ 1 ครับ ทิศทางลมครับเมื่อวานเป็นทิศทางลมตะวันออกต่างจากวันอื่นๆส่วนจุดเผาไหม้ตลอดช่วงเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่าปริมณฑลเนี่ยมีจุดเผาไหม้อยู่หลายจุด 2 ครับระยะนี้สภาพอากาศแปรปรวนครับมีพายุฤดูร้อนประกอบกับมีความกดอากาศสูงผ่านทางอีสานมาเมื่อวานนี้ส่งผลให้ความสูงของชั้นบรรยากาศผสมลดต่ำลงนะฮะฝุ่นละอองเลยสะสมตัวเพิ่มมากขึ้นครับ 3 ความชื้นในบรรยากาศทำให้ฝุ่นละออง PM 2.5 เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ ที่เกิดจากสารประกอบไนโตรเจนและแอมโมเนียนะฮะจึงเกิดปฏิกิริยาได้ดีในสภาวะที่มีความชื้นสูงแบบนี้ครับเหมือนภาพที่เห็นฮะ
จะบอกว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยต้องร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขจริงๆค่ะอย่างเช่นการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะคะของคณะทูตตาวิเศษในงานคืนสู่เหย้าชาวคณะทูตตาวิเศษที่ครั้งนี้นะคะก็ได้รวมตัวกันค่ะทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่สมาคมสร้างสรรค์ไทยร่วมกันจัดตั้งชมรมทูตตาวิเศษโดยมีคุณหญิงชดช้อยโสพลพานิชนายกสมาคมสร้างสรรค์ไทยหรือตาวิเศษเป็นประธานซึ่งทางไทยทีวีสีช่อง 3 เองนะคะก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการสนับสนุนสมาคมมาอย่างต่อเนื่องโดยวัตถุประสงค์หลักของชมรมนี้นะคะก็คือจัดตั้งขึ้นเพื่อต้องการนำประสบการณ์ความรู้ความหลากหลายของสมาชิกในชมรมมาช่วยกันแก้ไขปัญหาดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมโดยผ่านการประชาสัมพันธ์การทำโครงการและการทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆค่ะ ซึ่งชมรมทูตตาวิเศษนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของโครงการทูตตาวิเศษ และเป็นการยืนยันนะคะ ถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริม และสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม และการทำงานร่วมกัน เพื่ออนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนมากขึ้นค่ะ
ครับ
เราจะเคยชินนะอะตาวิเศษเห็นนะแบบนี้
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
นะ
ใช่
บ่งบอกวัยเรากันมากเลย
อย่าทิ้งขยะเนี่ย
ยาวเลยทีนี้
โอเคครับมา
ยาวเลยจ้ะ
ก่อนที่จะเล่าข่าวต่อไปเนี่ยนะคะขอถามเพื่อนร่วมงานทั้งสองท่านว่าคุณเชื่อว่าน้ำประปาดื่มได้ไหมคะ
<laughs> ฮะ
ยิ้มกริ่ม
แล้วแต่ที่นะผมว่าดูสถานที่หน่อยอ่ะ
คุณแหวนล่ะ
เออ
ก็กินน้ำขวดดีกว่า
ใช่ไหมน้ำขวดดีกว่า
ที่ถามแบบนี้นะคะเพราะว่ากรมอนามัยเนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยผลสำรวจค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของว่าน้ำประปาดื่มได้จริงหรือไม่ผลเป็นยังไงไปติดตามค่ะ
ครับ
กรมอนามัยต้องการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะเพื่อนำมาประกอบการวางแผนและการสื่อสารสร้างความรู้ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในประเด็นน้ำบริโภคในหัวข้อเรื่องน้ำประปาดื่มได้จริงหรือซึ่งผลสำรวจพบว่า ร้อยละ 54 บอกว่าน้ำประปาดื่มได้เป็นเรื่องไม่จริงค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังมีอีกร้อยละ 31 ที่คิดว่าน้ำประปาดื่มได้จริงส่วนอีกร้อยละ 15 ไม่ทราบมาก่อนว่าน้ำประปาดื่มได้นะคะซึ่งสิ่งที่ประชาชนกังวลเกี่ยวกับน้ำประปามากที่สุดก็คือร้อยละ 61ความสะอาดของสถานที่ผลิตแหล่งผลิตผู้ผลิตและก็น้ำที่ใช้ในการผลิตอย่างที่พี่มาวินบอกว่าแบบอาจจะบางที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะและร้อยละ
ครับ
40 กังวลว่าระบบการผลิตไม่ได้มาตรฐานร้อยละ 33 กังวลว่าน้ำประปาน้ำดื่มจะขาดแคลนในฤดูแล้งและมีเพียงร้อยละ 2 เท่านั้นที่ไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องน้ำประปาเลยนะคะ
ครับ
ส่วนแหล่งน้ำดื่ม 3 อันดับแรกที่ประชาชนดื่มบ่อยมากที่สุดก็คืออย่างที่คุณแหวนชอบนะคะน้ำบรรจุขวดปิดสนิท
อ่า
อืม
มันก็ชัวร์ที่สุดเนอะพวกเราก็ดื่มแบบนั้น
ค่ะ
น้ำประปาที่ผ่านเครื่องกรองน้ำในบ้านและน้ำบรรจุถัง 20 ลิตรเรียงกันมาตามลำดับเลยค่ะ
ครับ
น้ำประปาดื่มได้นะเขาบอกอะ
นะฮะ อ่ะโอเคครับ แต่สิ่งที่อยู่ในมือผมวันนี้ กินได้ชัวร์ๆครับไม่ต้องรอผลสำรวจผลวิจัยใดๆ
เนี่ย
แอนหน่อยแอนหน่อย
ทั้งสิ้นนะฮะแอนหน่อยแอนหน่อยแอนหน่อย
อื
ไม่รู้กล้องเห็นไหมอันนี้นะฮะคือ
ม
อุ้ยมันหายไปเลยอะ
ผลของมะพร้าวทะเลนะฮะลองดูอีกนิดนึงไหมฮะอีกทีหนึ่ง
อุ้ยมัน อ่ะซูมิน
นี่
มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้ว
จะบอกว่าหาทานยากมากนะฮะแล้วราคาสุดแสนจะแพงลูกใหญ่ๆเนี่ยลูกละแสน ที่อยู่ในมือเนี่ยลูกละหมื่นเนี่ยผมจะกินโชว์ให้ดูแต่ไปดูที่มาที่ไปก่อนว่ายังไงนะครับ
ค่ะ
มา คุณโต้งกำพลตันสัจจานะครับประธานสวนนงนุชพัทยาได้เปิดสวนต้อนรับคุณชาญชัยกรรณสูตนะครับอดีตกงสุลกิติมศักดิ์สาธารณ เชเชสนะครับ ประจำประเทศไทย พร้อมกับปอกลูกมะพร้าวทะเลนะฮะหรือมะพร้าวแฝดจำนวน 17 ลูกนะครับซึ่งมะพร้าวทะเลเนี่ยได้รับการกล่าวในกินเนสบุ๊กว่าเป็นผลไม้ที่มีเมล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใช้เวลาประมาณ 30 กว่าปีถึงจะติดเมล็ด
โอ้
ผลจะสุกนี่ใช้เวลาอีก 7 ปีนะฮะและต้องใช้เวลาอีก
โอ้โห
2 ปีกว่าเมล็ดจะงอก ทางสวนนะฮะทางสวนของต้นมะพร้าวทะเลนะฮะจะมีอายุยืนถึง 400 ปีนะครับสิ่งนี้เลยกลายเป็นของแปลกและหายากในสวนนงนุชพัทยา และนับได้ว่าที่นี่นะฮะที่สวนนงนุชมีจำนวนมะพร้าวทะเลมากที่สุดในเอเชียด้วย ผมจะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะฮะว่าทางสวนนงนุชพัทยาเนี่ยเขาจะมีการแกะมะพร้าวทะเลที่มีอายุ 2 ปีออกมาเพื่อขยายพันธุ์ แล้วก็เคยลองชิมฮะชิมเนื้อดูว่ายังไง ปรากฏว่าค่อนข้างแข็งครับ ล่าสุดครับคุณต้องเลยพิสูจน์ใหม่ โดยการที่เอามะพร้าวทะเลที่มีอายุเพียง 1 ปีเนี่ยแกะมาชิมดูเป็นยังไง ผลปรากฏว่าเนื้อทานได้และคล้ายลูกตาลนะฮะซึ่งผลใหญ่ๆ1ลูกนะฮะลูกโตๆแบบนี้ตามที่ขึ้นอยู่อะราคาอยู่ที่
อืม
100,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะและที่อยู่
โอ้โห
อืม
ในมือผมตรงนี้คือลูกที่มีอายุ 1 ปีนะครับและราคาก็คือแบ่งเป็นผลเล็กๆข้างในเนี่ยแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
10,000 บาทเขาเรียกว่า 1 คำก็คือ
อืม
1 จานนี้ 10,000 บาท ผมชิมเลยครับ
คุณพี่เอาสัก 2,500 นะคะ
ครับโอเคครับผมเอาสัก
อ่า
2,000 แล้วกันมา
เออ
<laughs>
คุณพี่กิน 5,000 แล้วค่ะ
เออ
โอ้
อะไรล่ะมาหลับตรงหลับตาค่ะ
หลับตรงหลับตา
เหมือน
ของแบบนี้ต้องแบ่งปัน
ลูกตาลเลยอ่ะโอ้อร่อยมาก
อ๋อมันใช่เนี่ยมันมีความเด้งมันมีความอย่างเงี้ย
มันกรุบๆด้วยไหม
ใช
เอาคุณชิมดิ
่
ชิมครับเอา
2,500 อุ้ย ลูกตาล
ลูกตาล
มัน
ลูกตาลเหรอ
จริง
เหมือนมะพร้าวกะทิด้วยพี่มันเหมือนมะพร้าวกะทินิดนึงแม่อ่านข่าวต่อ
มาขอลองบ้างขอลองบ้าง ฮะ
ใช่ฮะ
ไปไม่ใช่หรอ
เอาตายละ
ใช่โอ้โหแบบ
ยังไงล่ะ ฉันขอกินก่อนละกันหรือเข้าข่าวต่อไปก่อนแล้วค่อยกินเลย
สุดยอดเลยลองชิมดูชิมดูชิมดูชิมชิมชิม
อืม
ของดีต้องขอบคุณคุณโต้งมากๆนะครับกราบขอบพระคุณครับที่ส่งมาให้เราได้มีบุญปากวาสนาได้ชิมกันนะฮะ
เหมือนลูกตาลเนาะ
รสชาติดีมากเลยนะคะอืม
เด็ดจริงๆครับ ครับข่าวต่อไปครับเต็มปากคุณแหวนเลยนะฮะ
อืม
เต็มปากดิฉันเลยนะคะ
ครับ
ยังอยู่กันที่เรื่องกินเพราะวันนี้นะคะสามสีรีวิวค่ะคุณอาร์มธนภูมิน่าจะพาเราไปพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะที่เป็นเนื้อวากิวระดับพรีเมียมนำ
ฮะ ครับ
อืม
เข้าจากออสเตรเลียนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยน้ำซุปของเขาเนี่ยก็คือไม่ธรรมดาเพราะว่าต้องนำไปตุ๋นถึง8ชั่วโมงเป็นน้ำซุปสูตรสมุนไพรเข้มข้นด้วยนะคะ
ยิ้มเลย
ซีดปากเลยอะ
นี่ซิดปากต่อเลยนะคะกับ
งานก๋วยเตี๋ยวอะ
ใช่แล้วกับร้านที่มีชื่อว่าทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือคือหนึ่งในอาหารที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับ มีหลายร้านที่พยายามพัฒนาปรับปรุงสูตร เพื่อยกระดับเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารเมนูนี้ และวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาพัฒนาปรับปรุงสูตร ยกระดับจนกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเกรดพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ เราอยู่กันที่นี่ครับ ร้านทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือเกษตรนวมินทร์ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณพิงค์ครับเจ้าของร้านทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับสวัสดีครับคุณพิงค์ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะชมอะไรก่อนดีระหว่างแบบเจ้าของร้านกับหน้าตาของอาหารเพราะว่าสวยหล่อเหมือนกันทั้งคู่เลย
<laughs>
อาหารก็ดูดีมากเจ้าของร้านก็สวยมากคุณผู้ชมนี่คือทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถูกต้องค่ะ
เรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมได้ไหมคุณพิงค์
อ่า ก็ใช้ได้นะใช้ได้นะเพราะว่าเราคัดของแบบเกรดพรีเมียมหมดเลยเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าทานของอร่อยๆเหมือนที่เราทานนะคะ
ใช้ได้นะผมว่านะ ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้องใหม่นะคุณผู้ชมอายุเขาอยู่ร้านนี้เพียงแค่4 เดือนเท่านั้นเอง
สี่เดือนสี่เดือนค่ะ
เป็นยังไงมายังไงถึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
จริงๆแล้วเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือมากๆนะคะแล้วก็ชอบอะไรที่เป็นเส้นๆอ่ะทำก๋วยเตี๋ยวร้านเล็กๆกลายเป็นว่าอาหารเต็มเลย
ครับ
เพราะเราอยากแบบให้เข้าให้นึกถึงว่าเรามากินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
อืม
จุดเด่นของเราจริงๆอ่ะเป็นเนื้อ
อืม
เพราะเรานำเข้าเนื้อวากิวจากออสเตรเลียอย่างลิ้นเนี้ยเรานำเข้าจากอาร์เจนตินา
เนื้ออาเจนคือดีสุด
ดีสุดถูกต้องแล้วมันนุ่มความนุ่มความอร่อยความมันเนี่ยมันจะแทรกน้อยกว่าค่ะ
ครับ นะ ดังนั้นเราพูดถึงก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราเอา signature ของนี้นี่แน่นอนคือก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะอย่างที่คุณมิ้งบอกไปว่าก๋วยเตี๋ยวเรือโดยเฉพาะเนื้อ
เนื้อ
ที่เป็นพรีเมียมน้ำซุปอันนี้ก็เด็ดมากเหมือนกัน
น้ำซุปเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะคะน้ำซุปของเราไม่เหมือนที่อื่นน้ำซุปเนี่ยเราจะมีการเคี่ยวตุ๋นเรียกว่าตุ๋นดีกว่า
ครับ อืม
8 ชั่วโมงครึ่งคือน้ำซุปเราจะเป็นตุ๋นใช้หม้อเนี้ยหมูเนื้อเหมือนกันคือหม้อเดียวที่เราตุ๋นจะไม่มีแยกเป็นฮาลาลเนี่ยทานไม่ได้
ครับ อืม อืม
เราจะบอกลูกค้าตลอด
ครับ
ถ้ามีแต่น้ำซุปหมูนะคะ
มาพูดถึงเมนูบ้างนะครับอย่างที่วางอยู่ตรงนี้นี่มาพร้อมกับอันนี้เสิร์ฟพร้อมน้ำชาเหรอหรืออะไร
ถูก เป็นน้ำซุปเพราะว่าวากิวเนี่ย มันลวกมาเลยไม่ได้ถ้าลวกมาเลยมันจะแข็งกระด้าง
ระดับความสุกอะมัน
นุ่มมันไม่อร่อยมันต้องเทปุ๊บทานเลย
นะ ครับ
เราก็เลยต้องเสิร์ฟแบบน้ำซุปแบบร้อนๆ
นี่ อันนี้คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับสำหรับแบบ
สำหรับ
วากิว
เป็นเมนูวากิวทองแท้
วากิวทองแท้วิธีการกินก็คือเนี่ยแหละ โอ้โหร้อนๆเลย
ราดใช่ราดวน
ราดลงไปแล้วคุณเลือกได้เลยระดับความสุกคุณอยากได้เท่าไหร่
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ขนาดไหนนะฮะดูดิ
นะคะ
นี่คือเนื้อวากิวนำเข้าจากออสเตรเลียนะฮะ
ออสเตรเลียใช่มันเป็น มันอร่อยที่สุด
โอ้ยมันนุ่มอ่ะหอมมาก
อืม อือฮึ
เป็นกลิ่นเนื้อที่แบบหอมมากจริงๆแล้วเมื่อกี้คือ มันมีความฉ่ำจากน้ำซุปลงไปอ๋อผมเก็ตละยังไม่ได้ซดน้ำซุปแบบจริงจังนะ
ใช่ต้องคนก่อนนะคะเพราะเรามีสูตรน้ำปรุง
อีกหนึ่ง signature ครับคุณผู้ชมถ้าใครมาหลายคนหน่อยนะครับมากันแบบเป็นหมู่คณะนะแล้วก็สั่งมาแบ่งกันกินมากินด้วยกัน
ใช่ใช่
นี่คือหม้อไฟเนื้อ ซึ่งจริงมีให้เลือกทั้งเนื้อและหมูเลย
ถูกต้องค่ะมีเนื้อและหมูแล้วราคาไม่แพงด้วยนะคะ
นี่ไงตักตรงไหนก็มีแต่เนื้อแบบ โอ้โห แล้วเนื้อตุ๋นล่ะครับของเราแบบนาน
อุ้ยตุ๋นนานมากเพราะว่ามันต้องมีความเปื่อยลองชิมก่อนนะ อืม ละมุนไหมคะ
ที่สุดพูดถึงเนื้อไปแล้วคุณผู้ชมอันนี้ข้ามมาหมูแล้วผมมองเขาอยู่นานแล้วว่าคือ หมูสับนี่มาเยอะมาก ใส่เยอะจริง
อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็คือง่ายๆเรา add on
เด็ดจริงเราจะให้เด็ดกว่านั้นคุณต้องกินคู่กันกับพวกนี้
ใช่
นี่คือ ที่บอกว่าทำเอง
ทำเอง
แคบหมูนะฮะที่บอกเด็กที่ร้านแอบเหนื่อยนี่คือทุกอย่างทำเองหมดผมตกใจแม้กระทั่งว่า
ทำเองหมด
ของทอดที่เรียงรายตรงนี้คุณผู้ชมนี่ก็ทำเองทุกอย่างห่อเองทำเองนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือในวงเล็บที่ไม่ได้ขายเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือ location ก็หาง่ายมากๆคุณไม่ได้ต้องเข้าซอยอะไรลึกลับอะไรหายากเลยจุดที่อยู่ตรงนี้เรานั่งกันอยู่ตรงไหนครับ
ตรงเกษตรนวมินทร์นะคะ search ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือทองแท้สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ
ครับ ที่จอดรถแบบแน่นๆเลยจริงๆนะฮะ
โอ้มีเพียบมีเพียบ
มากินกันแบบเฮ้ยหลายๆคนอยากจะจองโต๊ะก่อนหรือว่าถามออเดอร์ก่อนก็ได้ว่าวันนั้นมีไหมอะไรยังไง
ถูกต้องค่ะ
โทรเข้ามาถามทักเข้ามาถามได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสามสีรีวิวมาเยือนถึงที่นี่แล้วได้ชิมทุกๆเมนูของทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มอบสติกเกอร์นี้ให้แปะหน้าร้านก็กระไรอยู่นะครับสามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยมอบให้ทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ขอบคุณค่ะ
หิวค่ะ
ครับอยู่ด้วยครับท้องร้อง
หิวแล้วเลยนี่ชอบมากที่เขามีน้ำซุปมาแบบให้เราเท
น้ำลายยืดแล้ว
ให้ราดเนาะ
ราดเพื่อความแบบสุขที่เราต้องการ
เนาะ
ใช่
อื
อะไรแบบนี้เนา
ครับ
ม
ะยังไงก็สามารถไป ลองริมชิมรสกันได้นะคะ
ครับ
ที่ร้านทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือสาขาเกษตรนวมินทร์นั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่ เลียบทางด่วน
อ่ะ
เรียบด่วนครับ
แต่ถ้าไม่รู้ว่าตรงไหนอะไรยังไงเราปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปดูได้ในแฟนเพจของ3สีรีวิวค่ะ
ครับ
ส่วนร้านไหนที่อยากให้คุณอาร์มธนภูมิไปรีวิวแบบนี้แล้วก็ส่งข้อมูลมาได้เลยนะคะ ทาง inbox ค่ะ แฟนเพจ Facebook 3สีรีวิวหรือ add ไลน์มาที่ @ข่าว3สีหรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ 0806235151 ค่ะ
ครับและช่วงหน้านะฮะแฟนละครห้ามพลาดด้วยประการละทั้งปวงนะครับเพราะทางช่อง3เราเปิดตัวน้ำหอมกลิ่นพิเศษนะครับจากละคร5เรื่องชุดดวงใจเทวพรหมนะฮะซึ่งแต่ละกลิ่นเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยและหอมทุกกลิ่นจริงๆติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที โคโลชัว
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการข่าวสามสีนะคะ
ครับ
และวันนี้นะคะเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจค่ะ กับครอบครัวของพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะพี่เมฆก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วนะคะ ในวัย 54 ปี ด้วยภาวะความดันตกและติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะภรรยาของพี่เมฆก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลส่วนตัว พร้อมแจ้งข่าวเศร้าค่ะ ว่าพี่เมฆวินัยผู้เป็นสามีได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อเวลา 23:49 น.ของวันที่ 20 มีนาคมโดยภาวะความดันตก ขณะกำลังรักษาตัวที่โรงพยาบาล CGH สายไหม ซึ่งอย่างที่หลายคนก็รู้นะคะว่าพี่เมฆได้ต่อสู้กับอาการป่วยเรื้อรัง จากโรคตุ่มน้ำพองเป็นระยะเวลากว่า 5 ปี ส่งผลให้ร่างกายนั้นสู้ผอม ไม่มีเรี่ยวแรง จนต้องหยุดรับงานแสดงไป ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในวันที่ 26 มีนาคมที่จะถึงนี้ เพื่อนๆในวงการบันเทิง ก็ได้เตรียมจัดงานเพื่อนมีไว้ทำไม เพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่เมฆแต่พี่เมฆก็ได้จากไปซะก่อนค่ะ เชื่อว่าถ้าพูดถึงชื่อของพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะคะ หลายคนก็จะต้องนึกถึงภาพยนตร์เรื่องนางนาคในปี 2542 เพราะพี่เมฆได้รับบทเป็นพี่มาก สามีของนางนาคที่รับบทโดยไซเจริญปุระ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จและสร้างรายได้เป็นอย่างมาก จนพี่เมฆได้รับฉายาว่าเป็นพระเอกร้อยล้าน และในปีต่อมานะคะ พี่เมฆก็ยังประสบความสำเร็จอีกครั้ง จากบทของไอ้อิน ในภาพยนตร์เรื่องบางระจันค่ะ
ครับ ส่วนข่าวนี้นะฮะใครที่เป็นแฟนละครดวงใจเทวพรหมห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเขามีการเปิดตัวน้ำหอมเทวพรหมนะฮะออกมาให้ทุกคนได้อรรถรสเวลาชมละครกัน
อืม
เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกนะฮะสำหรับว่าเรียกว่าการดูละครที่มีกลิ่นด้วยครับ คุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะครับผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่กลุ่มปฏิบัติการนะฮะ เอามาครับขออีกทีครับคุณปิยวดีมาลีนนท์นะฮะผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบมจ. BEC World ในฐานะผู้ดูแลการตลาดและการโปรโมทละครช่อง 3 นะครับ
อา
ได้เปิดเผยกลยุทธ์ในการโปรโมทละครรูปแบบใหม่ด้วยการเปิดตัวน้ำหอมเทวพรหมนะครับสะท้อนกลิ่นอายของละครเป็นครั้งแรกนะฮะของการรับชมละครมีกลิ่น
อืม ค่ะ
โดยเน้น 3 แกนหลักที่ประกอบไปด้วย Creativity และ Commercial นะครับใช้ละครเป็นตัวเชื่อมเพื่อสร้างสรรค์สินค้าจากเรื่องราวของละครครับ Innovative Tool นะครับสินค้าจากละครเป็นเครื่องมือใหม่ของการตลาดนะฮะที่จะสร้างความผูกพันระหว่างผู้ชมกับละครและอย่างสุดท้ายคือ New Revenue นะครับการสร้างความจดจำละครแบบใหม่ซึ่งน้ำหอมเทวพรหมนะครับ1แพ็กเกจจะประกอบไปด้วยน้ำหอม5กลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยได้รับแรงบันดาลใจจากละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับซึ่งเรื่องแรกก็คือละออจันทร์ที่กำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้นี่แหละครับ
อืม
หลายคนอาจสงสัยว่าแต่ละกลิ่นเป็นยังไงบอกเลยว่าแต่ละกลิ่นนะฮะจะสะท้อนของกลิ่นอายของละครเรื่องนั้นๆนะฮะเพราะก่อนที่จะทำน้ำหอมเซตนี้ออกมาได้มีการหารือกับผู้จัดละครแล้วนะฮะเพื่อให้แต่ละกลิ่นนะฮะเชื่อมโยงกับกลิ่นอายของละครซึ่งนับว่านี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่มีการรับชมละครที่มีกลิ่นเลยต้องบอกว่าแฟนๆละครสามารถ
อืม อืม
pre-order ได้แล้วนะฮะจะส่งมอบสินค้าในวันที่ 5 เมษายนนี้แต่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ pre-order ตอนนี้สามารถซื้อผ่านช่องทางร้าน C3 ได้นะฮะในแพลตฟอร์ม Lazada และ Facebook นะครับ C3 รวมถึงการออกบูธในอีเวนต์ต่างๆของทางช่อง 3 ด้วยครับ แหมพอต้องอ่านของภรรยาที่ผมก็ติดขัดเลยนะฮะ
เออรวนสรวนเลย
สะดุดเลย สรวนเลยนะฮะตำแหน่งภรรยาครับ
เขาซ้อมมาอย่างดีค่ะเมื่อสักครู่แล้วก็แบบถ้าเกิดเราได้น้ำหอมมาแบบเนี้ย
ใช่ไหมฮะ เอาจริง ครับ
เราดมมาเหมือนแบบมีคุณภูได้กลิ่นคุณภูเงี้ยหรอ
เฮ้ยใช่นะครับคือ
เอ้ยต้องลองแล้วแบบ
ละออจังอะ
แล้วความพิเศษก็คือน้ำหอมทุกอันเนี่ย mix กันได้หมด
อ๋อ
mix กันได้หมดคืออยากจะแบบว่า
สามารถจะ layer ทับกันได้
ดูตั้งห้าเรื่อง ได้เลย คือชมละครไปแล้วฉีดน้ำหอมแล้วก็ฟุ้งๆไปบรรยากาศดีมากใช่ครับ
อืม โอ้อโรมาเนาะได้ feel ที่สุด
feel เหมือนมี พระเอกนางเอกมาอยู่ใกล้ชิดเราอะไรแบบ
นะฮะครับ
ต้องจัดแล้วแบบนี้
นี้
ครับ
ค่ะอ่ะปิดท้ายเบรกนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของแรปเปอร์หนุ่มค่ะขวัญใจไอคอนิกวันนี้รายการข่าวสามสีของเรามีบัตรคอนเสิร์ตมาแจกด้วยค่ะ
ครับ
งานนี้นะคะผู้จัดดูคอนเสิร์ตร่วมกับ 143 Entertainment ค่ะ พร้อมจัดเต็ม production สมการรอคอยนะคะ กับงาน 2024 Bobby Zero Gravity Tour in Bangkok ค่ะ คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในไทยนะคะ ของแรปเปอร์หนุ่มสุดเท่ Bobby iCon งานนี้เหล่าไอคอนิกเนี่ยปักวันกาปฏิทินรอเตรียมไปสนุกกันได้เลยค่ะ เพราะครั้งนี้บ๊อบบี้เตรียมโชว์จัดเต็มมาให้แฟนๆได้สนุกไปด้วยกันและเร็วๆนี้นะคะบ๊อบบี้กำลังจะมีผลงานใหม่กับอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 ออกมาให้ฟังกันอีกด้วย แอบบอกว่าใครที่อยากฟังเพลงใหม่แบบสดๆเนี่ยอย่าลืมซื้อบัตรมาเป็นกำลังใจให้บ๊อบบี้ก่อนเข้ากรมด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรต้องรีบเข้าไปจับจองกันหน่อยแล้วค่ะ เพราะคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมนี้แล้วนะคะ ที่แจ้งวัฒนะฮอลล์เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะและอย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่แรกว่าเรามีบัตรมาแจกจำนวน
ครับ
10 ใบค่ะ
อืม
ฉะนั้นใครที่กำลังดูรายการข่าวสามสีอยู่ตอนนี้ สามารถเข้าไปดูกติกาการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรได้ที่ Facebook นะคะของข่าวสามสีได้เลย ส่วนใครที่
ครับ
มีบัตรอยู่แล้วก็กำไว้ให้ดีรับรองว่าวันอาทิตย์ที่ 24 นี้นะคะบ๊อบบี้จะจัดเต็มให้กับแฟนๆชาวไทยเหมือนเดิมเลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ
อ่า ครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวไอทีกับคุณซีฉัตรประวีค่ะ
แบล็คแคนยอน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตาม Daily C3 กันนะคะ วันนี้ใครมีข้อสงสัยเรื่องของกฎหมาย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดีบางครั้งการหาข้อมูลบนโลกออนไลน์ก็จะเจอภาษากฎหมายที่ยิ่งอ่านยิ่งงง ใครเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ตอนนี้เรามีแชทบอทตัวหนึ่งชื่อว่าทนอย ไม่ใช่ทนายนะคะทนอยค่ะ ถ้าคุณนอยเรื่องการกฎหมายเมื่อไหร่ ไปถามทนอยค่ะ เพราะว่าเป็นแชทบอทที่สามารถตอบให้คุณเข้าใจได้ค่ะ
ทนอยนะเป็นแชทบอทตอบปัญหากฎหมายใน 15 วินาทีค่ะ ต้องบอกว่าแชทบอท AI ตัวนี้จะตอบคำถามอัตโนมัติใน LINE โดยพัฒนาจากสตาร์ทอัพที่มีชื่อว่า iApp Technology การใช้งานคุณเพิ่มเพื่อนเข้าไปค่ะ ถามตอบเหมือนกับคุยกับเพื่อน ทนอยนะคะ จะเน้นให้คำปรึกษากฎหมายเบื้องต้นพร้อมแนะแนวแนวทาง ในการแก้ปัญหาในการเช่นสัญญาซื้อขาย เน้นให้คำตอบรวดเร็วเข้าใจง่าย 15 วิจบ เพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจกฎหมายและเอาไปใช้รักษาสิทธิของตัวเอง ใครที่กำลังเรียนด้านกฎหมายก็สามารถใช้เป็นติวเตอร์ทำความเข้าใจกับบทเรียน วิเคราะห์ข้อกฎหมาย AI นี้ผ่านการฝึกสอนจากทีมทนายมากกว่า 8 สัปดาห์ฐานข้อมูลกฎหมาย 10,000 มาตรา ที่สำคัญยังสามารถใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ แต่ทนอยก็มีข้อจำกัดนะคะ จะเน้นเรื่องให้คำปรึกษากฎหมายทั่วไป คดีซับซ้อนก็ยังไม่สามารถทำแทนทนายหรือนักกฎหมายได้จริงๆจ้า
หน้าร้อนอย่างนี้ใครที่เบื่อการทำสวนไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าเก็บกวาดใบไม้นะคะ อะไรพวกนี้เป็นงานน่าเบื่อที่ต้องใช้แรงงาน ตอนนี้มีหุ่นยนต์ทุ่นแรงชื่อว่า Verdi ตัดหญ้าแต่งขอบเป่าเศษไม้ใบไม้ในสวนให้บ้านเราสวยขึ้นได้ทันทีค่ะฟังแล้วตอบโจทย์
Verdi ตัวนี้นะคะพัฒนาโดย ESR ค่ะ บริษัทหุ่นยนต์และ AI ที่เชี่ยวชาญในการทำงานบนพื้นที่ขนาดใหญ่ เขามองเห็นเทรนด์ว่ากลุ่มหุ่นยนต์อัตโนมัติที่ทำงานช่วยคนในสวนและสนามหญ้าเนี่ยน่าจะเติบโตมากสุด Verdi ก็เลยทำงานอัตโนมัติโดยใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด มันจะเรียนรู้สภาพแวดล้อมสร้างแผนที่ 3 มิติ แล้ว AI ก็จะทำงานเองเลยค่ะ เทคโนโลยีหัวใจสำคัญก็คือซอฟต์แวร์ AI ที่เปลี่ยนโลกจริงเป็นโลก 3 มิติ ให้หุ่นยนต์วางแผนการทำงานในสนามหญ้านอกจากนั้นยังเสริมความสามารถของ ChatGPT ในการสั่งงานโต้ตอบด้วยเสียงอีกต่างหากทาง Electric Sheep นะคะเคลมว่ามีช่องทางของข้อมูลสถานที่ต่างๆ เต็มรูปแบบในปริมาณที่มากพอสมควรทำให้ใช้งานหุ่นยนต์ตัวนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้วิศวกรในการควบคุม นอกจากนี้ซอฟต์แวร์ยังช่วยให้หุ่นยนต์เรียนรู้และฝึกอบรมได้อย่างต่อเนื่องสำหรับงานต่างๆ รอบสนามทั้งหมดใครที่สนใจจะเริ่มวางจำหน่ายในไตรมาส 2 ของปีนี้แล้วล่ะค่ะ
อย่าลืมเข้ามาติดตามกันผ่านช่องทางออนไลน์ของ Facebook นะคะ See Me Again รวมไปถึงช่องทาง YouTube ค่ะ เรามีทำรีวิว รวมไปถึงเทคโนโลยีดีๆ อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาแบบเจาะลึกค่ะ เข้าไปดูกันนะคะ
ขอบคุณคุณศรีฉัตรปวีนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัวนะคะ และรัชชาวิซีวัฒนิงครีม รวมถึงชุดพิธีกรจากซีโหมดค่ะ วันนี้เรา3คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ